ฉีดไปได้2 วันครับ แปลงนี้ฉีดไปได้2 วัน ก็ผลที่เห็นชัดที่สุดของแปลงนี้นะ ก็คือหญ้าที่เป็นเครือ หญ้าที่เป็นเครือหนามตายครับ เพราะว่าแปลงก่อนหน้านี้ฉีดไป 3 วันเหลืองหมดเลยทั้งแปลง อ้อยก็ออกเหลืองนิดนึงอ้อยอะ แต่หญ้าใบแคบไม่ค่อยเฉาเท่าไหร่ หญ้าใบแคบไม่ค่อยเฉาเท่าไหร่ แล้วก็หญ้าเครือที่มันใหญ่ มันก็เริ่มเฉาแล้ว แต่มันแค่ 2 วันไง ผมรีบมา ดีใจมากครับ ฝนตกนะแปลงเนี้ย นึกว่าจะแบบ นี่คือทำโชว์เขาครับ ไม่ใช่อะไร คือค่อนข้างที่จะกังวลนิดนึง อันนี้คือทำโชว์เขาแปลงเนี้ย หญ้าเครือใหญ่ๆก็มีเฉาครับเนี่ย เห็นไหม เห็นยอดมันไหม เฉาละ ยอดมันน่าจะเริ่มตายแล้วครับ นี่ ใบกว้างก็เหลืองออกเหลืองแล้วครับ คือหญ้าเครือผมไว้ใจนะ คือโอเคอะ แต่หญ้าใบแคบต้องรอดูอีกทีนึง ว่ามันจะคือไหม เพราะว่าเขาบอกว่าผลเนี่ยมันจะออกประมาณ 7 วันนะ ก็คิดว่า ไม่อยากจะซ้ำนะ แต่ถ้ามันไม่คือ มันไม่โอเค ก็คงต้องมาจัดอีกรอบนึงครับ เพราะว่าปีนี้จะทำให้มันดีที่สุด ตั้งเป้าไว้ไร่ละ คือมันต้องตัด 10 เดือนเนาะแปลงนี้ เพราะว่าผมปลูกล่า ตั้งเป้าไว้ไร่ละ 12-13 ตันก็พอครับ แปลงเนี้ย ปีนี้ที่โคราชนะ นี่ดูหญ้าเครือใหญ่ๆ มันก็มีเฉานะครับ มีเฉา เป็นหญ้าฉีดทับอ้อยนะ ของบาการอนนะครับ ผสมกับไซทอนนะครับ ไม่รู้จะคือไหม เพราะว่าคือผมก็หายาหลายตัวมาฉีด เพราะว่าข้างๆนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ข้างๆมันก็เป็นแปลงมันนะ ข้างๆเป็นแปลงมัน แล้วอ้อยก็ยังเล็ก ผมกังวลมาก เพราะว่ามาฉีดยาคุมมาแปลงเนี้ย มาฉีดแล้วมันไม่ตาย ไม่ใช่ไม่ตาย มันไม่อยู่ อันนี้ก็เริ่มเฉา เห็นไหม นี่ก็ใบแคบ เฮ้ย ใบแคบเฉาว่ะ แต่มันเป็นหญ้าเลี้ยงควายอะ ไม่ตายเลยนะ เริ่มเฉา เริ่มเฉา เดี๋ยวดูอีก 7 วัน เดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีนึง อ้อยก็ยังแบบสภาพเดิม และที่สำคัญหินเยอะมากครับ คนมาฉีดยาให้เขาบอกว่าไปเอารถมาเก็บหินเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าถ้ารถตัดเข้ามาครับ ซวยครับ เขาปรับ แกว่างั้น ผมก็อ่ะ เดี๋ยวก่อน <laughs> แต่ต้องมาเก็บครับ มีหิน คือแกบอกว่ามันมีไม่เยอะนะ แต่มันมี แล้วก้อนใหญ่ มันเป็นหินจากเขา มันอยู่ตีนเขาเนอะ ไถไปกวนไปกวนมากวนมากวนไป มันก็ขึ้นแล้วนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ โอเคแล้วมั้ง คิดว่าโอเคไหมครับ ฝากคอมเมนต์มาบอกผมทีดิ คิดว่ามันโอเคไหม ทำได้ประมาณนี้ นี่ครับไอ้ใบกว้างมันก็ยอดมันก็เริ่มเหี่ยวนะ ถ้าจะเห็นชัดก็เป็นแปลง8 ไร่แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปว่ะ แปลงนั้นคือแบบมันจะขี้เหร่หน่อยเพราะว่า แปลงนี้มาทำรุ่นวันนั้นที่มาถ่ายคลิปที่ทำ ระเบิดดาแล้วก็ใช้หนวดกุ้งนะครับขูด มัน ทำได้แค่แปลงนี้กับแปลงตรงข้ามฝั่งนู้น แต่แล้วไอ้แปลง8 ไร่มันลงไม่ได้ครับที่มันต่ำกว่าเขาเลยแล้วก็ ฝนมันตกมาหลายวันติดก็เลย ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นก็เริ่มเฉามาเริ่มเหลืองๆนะ แต่ซูมไปดูมันจะเป็นหญ้าเครือเต็มเลยเห็นไหมเป็นเกาะเลยครับตรงเนี้ย ปีที่แล้วเขามาปลูกมันครับ ยาที่ใช้ก็เป็น2ตัวนี้ ชื่อสามัญก็จะเป็นไดยูรอนนะครับก็กับไซทอน ส่วนชื่อสามัญของมันก็คือ นี่ครับ ไตโคเพอร์ บิวท็อกซี่เอทินเอสเทอร์โอ้โหชื่อยาวดีแท้เว้ย ส่วนตัวนี้ก็ไดยูรอนนะครับก็ตัวนี้ผสม200 ลิตรก็ขวดครึ่งที่จริงอะผมให้แกผสม2ขวดไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองยาเพราะว่าผมกลัวไม่อยู่ครับ แกรั้นนิดนึง ลุงแก่แกกลัวอ้อยตาย ผมว่าอ่ะงั้นก็ตามนั้นส่วนไอ้ตัวนี้ก็ใส่ขวดเดียวคือคนขายบอกว่าขวดเดียวก็พอพี่ใส่เยอะไปเดี๋ยวก็เท่านั้นนะ ก็เลยอ่ะก็ตามนั้นเดี๋ยวลองดูครับลองดูว่าไอเนี้ยขวดครึ่งกับ ไอตัวเนี้ยขวดครึ่งกับไอตัวเนี้ยขวดนึง มันจะอยู่ไหมแต่ที่เห็นคือหญ้าเครือหนามตายสนิทเพราะว่าแปลงนู้นอะตายเลย3 วันนะคือตายเลย แต่ไอ้หญ้าใบ แคบไม่นะที่แบบไอ้หญ้าเลี้ยงควายครับไม่ตาย ผมว่าหนักใจมากนะ พี่ๆคนไหนมี ยาครับมาแนะนำก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับยาฉีดทับอ้อยใกล้แปลงมันแปลงนี้คือแปลงที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคมากๆนะเพราะว่า คือที่มันเป็นแบบเอียงประมาณ30 องศา 20-30 องศานะคือน้ำไม่ขังแน่ๆครับแปลงนี้มันเป็นแปลง5 ไร่ที่ น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างมันจะเป็นคลองน้ำไหลออกไปน้ำจากเขาก็จะไหลลงมาแน่ๆครับปีนี้ อันนี้ก็ฝนทิ้งช่วงไปหลายวันนะครับไม่ใช่หลายวันเนี่ยหลายอาทิตย์เลยละเกือบเดือน เริ่มเหี่ยวว่ะ คือแปลงเนี้ยแปลง9 ไร่อีกฝั่งนู้นที่ผมไปดูตอนแรกไม่เหี่ยวนะแปลงหญ้าเนี้ย อีก7 วันไม่น่าได้มีโอกาสมาถ่ายเว้ย เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงวันไหนที่มาโคราชพอดีวันนี้มาส่งปุ๋ยให้เขา แวะมาถ่าย แปลงผมเองครับ คอนบุรี ใครมีงานรถไถรับจ้างอยู่คอนบุรีใครเป็นพี่น้องที่อยู่คอนบุรี แล้ว ทำไร่แล้ว อยากจะให้รถผมไปไถไปปลูกให้ก็ โทรมาเด้อ เบอร์อยู่หน้าเพจหน้าช่องเลย นี่ครับ อันนี้หญ้าเครือ ตายนะ ตายแน่ๆ อันเนี้ย ปีที่แล้วไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับ โอ้โห ผมอะนึกว่ามันเป็นหญ้าต้นเล็ก ๆ แบบนี้ นึกว่ามันจะขึ้นแบบเอ้ย เป็นพุ่มกระจายกระจาย ไม่คิดว่าเป็นเครือ พออ้อยโต ท่วมหัว โอ้โห มันพันขึ้นมา มุ่นไปไหนก็ไม่ได้ครับ เกี่ยวแม่งไปหมดทุกทั้งตัว เสื้อพังเป็นตัวๆครับ หญ้าเครือไอ้เนี่ย เรียกว่าหญ้าอะไรก็ไม่รู้ ไอ้หญ้าวายร้ายครับ ถ้าไม่ตายผมซ้ำแน่นอน ยายังเหลือ แปลงนี้แปลงโชว์ครับ แปลงนี้แปลงโชว์ ทำโชว์เขา ดูดิว่าจะคือไหม เพราะว่าปีที่แล้วมันก็ไม่ได้กู้ อะไรก็ไม่ได้กู้ แต่เขาไม่น่ามาใส่ปุ๋ยนะ เพราะเหมือนเขาทำทิ้งไปเลยอะ่ะ แล้วผมก็ตัดปัญหาด้วยเงินนะครับ ซื้อมัน แล้วก็มาถ่ายทำต่อเลย <laughs> แก้ปัญหาแบบคนรวย แล้วก็โดนโกงครับผม พูดทุกคลิปครับ เพราะว่าผมเจ็บใจนะ ผมเจ็บใจมาก พี่ๆว่าไง คือไหมแปลงนี้ งั้นไปละ ผมกลับกรุงเทพก่อน ฝากพี่ๆกดติดตามช่องด้วยนะ วันไหนมีไลฟ์สดมาช่วยผมซื้อของไว้เด้อ หาเงินมานี่แหละครับ ลงทุนทำไร่กับไร่ณัฐภักค์นี่แหละครับ ก็ทำดูครับ วัยรุ่นทุนโรงงานน้ำตาล บ๊ายบายครับพี่ สวัสดีครับ